สวัสดีครับ บทเรียนนี้นะครับเป็นบทเรียนที่ 5 แล้วสำหรับรายวิชาการจะทำแผนการสอนสำหรับครูผู้สอนในระบบ e-learning นะครับสำหรับบทเรียนนี้ก็คือการผลิตสื่อการเรียนการสอนนะครับ บทเรียนนี้มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้พวกเรานั้นเรียนรู้ในเรื่องของความหมายสื่อการเรียนการสอนนะครับ ประเภทของสื่อการเรียนการสอนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนนะครับว่ามีประโยชน์อย่างไร รวมไปถึงณปัจจุบันครับโลกในการเรียนรู้นั้นเปลี่ยนไปแล้ว เราจะมาเรียนรู้กันว่าการใช้วิดีโอเป็นฐานสำหรับการเรียนรู้ หรือการนำเสนอบทเรียนเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีตรงนี้คนทั่วโลกยอมรับและเรียกกันว่า MOOC หรือว่า MOOC นั่นเองนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่าประเภทของ MOOC มีอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงจะมาดูเทคนิคการผลิตวิดีโอที่เรียกว่า MOOC กันนะครับ สื่อการเรียนการสอนนะครับก็คือตัวกลางนะครับที่เป็นช่องทางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะประสบการณ์ แหล่งความรู้ไปสู่ผู้เรียนนะครับ จนทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยสื่อการเรียนการสอนนั้นแบ่งออกเป็นหนึ่งเลยคือ สื่อประเภทวัสดุนะครับ ได้แก่เอกสารตำรับตำรานะครับ สิ่งพิมพ์ต่างๆ คู่มือต่างๆ ล้วนเป็นสื่อที่เรียกว่าประเภทวัสดุนะครับ ต่อไปเป็นสื่อประเภทอุปกรณ์นะครับ พวกนี้อาจจะเป็นหุ่นจำลองหรือของจริงเอามาให้ดูนะครับ เราก็จะเรียกว่าสื่อประเภทอุปกรณ์นะครับ ต่อไปเป็นเทคนิคหรือวิธีการนะครับ สื่อพวกเทคนิคหรือวิธีการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการจัดนิทรรศการ การจำลองสถานการณ์ต่างๆ เหล่านี้เป็นเทคนิคหรือวิธีการนะครับ และสื่อประเภทที่ 4 คือสื่อคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันนั้นมีเทคโนโลยีในเรื่องของสื่อคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ MOOC หรือ MOOC เป็นสื่อการเรียนรู้อย่างหนึ่งโดยใช้วิดีโอเป็นฐานนะครับ ซึ่ง MOOC หรือ MOOC นะครับย่อมาจากคำว่า Massive Open Online Courseware นะครับคือหลักสูตรที่เรียนออนไลน์จากระบบที่ณปัจจุบันนั้นคนทั่วโลกเข้ามาเรียนกันแล้วเรียนแบบฟรีด้วยนะครับ ซึ่งมีการเรียนการออนไลน์ผ่านวิดีโอนะครับแล้วก็มีการทำแบบฝึกหัด เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ต่างๆ รวมไปถึงคุณสามารถที่จะติดต่อกับผู้สอนได้โดยตรงด้วยนะครับ ประเภทของ MOOC หรือวิดีโอ ที่เราจะเอามาใช้ในการเรียนการสอนนะครับหนึ่งเลยเขาก็จะใช้การบรรยายเนื้อหาโดยอาจารย์ผู้สอนในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นประเภทที่ 1 ประเภทที่ 2 นั้นเป็นเรื่องของการแนะนำนะครับหรือการสาธิตการแก้ปัญหาทีละขั้นตอน นะครับ MOOC มีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ โดยการผลิต MOOC หรือวิดีโอที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เขาบอกว่าเพื่อให้เป็นการเร้าความสนใจของผู้เรียนเนี่ยหนึ่งเราจะต้องจัดทำคลิปสั้นๆนะครับ มีความยาวประมาณ 5 นาทีนะครับในที่นี้ถ้าหากว่าเป็นบทเรียนที่เนื้อหาค่อนข้างยาวก็อยู่ประมาณ 6 แล้วก็ไม่เกิน 10 นาที เป็นที่ยอมรับได้นะครับ 2 วิดีโอนั้นจะต้องเป็นการบรรยายแล้วก็ตัดสลับกับภาพต่างๆ ในที่นี้ก็ควรจะเป็น PowerPoint ต่างๆนะครับ วิดีโอที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับในรูปแบบ MOOC นั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้งานสตูดิโอแบบนี้ก็ได้ เราอาจจะไปถ่ายกันในสถานที่จริงก็ได้นะครับ สถานที่แบบไม่เป็นทางการนั้นเขาบอกว่ามันเรียกความน่าสนใจจากผู้เรียนได้ดีนะครับ สื่อการสอนที่อาจจะต้องมีการสาธิตวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณนะครับ เขียนให้ดูต่างๆ เหล่านี้ถ้าหากว่าเราใช้แท็บเล็ตก็สามารถที่จะเร้าความสนใจของผู้เรียนได้ดีนะครับ รวมไปถึงถ้าหากว่าเราตัดสลับ ตัวอย่างเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอนะครับ บรรยายสลับกันไปก็จะสามารถเรียกหรือกระตุ้นการเรียนของผู้เรียนได้ดีนะครับ รวมไปถึงถ้าหากว่าเราเป็นคนที่พูดเร็ว ธรรมชาติเราเป็นคนที่พูดเร็ว ไม่จำเป็นจะต้องไปลด speed การพูดครับ สามารถที่จะพูดด้วยอารมณ์ปกติ วิธีการนำเสนอแบบธรรมชาติของเราได้ เนื่องจากการเรียนการสอนโดยใช้วิดีโอเป็นฐานนั้น ผู้เรียนสามารถที่จะ pause วิดีโอแล้วกลับมาดูได้ใหม่ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนั่นเองนะครับ คือไม่มีข้อจำกัดเรื่องของการเรียนนั่นเองนะครับ ในการเรียนการสอนด้วยวิธีการโดยใช้วิดีโอเป็นฐานควรจะมีข้อมูลนะครับที่ขึ้นว่าเรากำลังพูดเรื่องอะไรนะครับกำกับอยู่ตลอดทั้งวิดีโอนะครับ ก็เป็นเรื่องของสื่อการเรียนการสอนนะครับที่คาดหวังว่าได้จัดเตรียมสื่อเพื่อจัดทำวิดีโอสำหรับการเป็นฐานในการเรียนรู้ หรือว่าเรียกว่า MOOC หรือ MOOC กันได้ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีครับ